สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับเจ็ดนักกระบี่นะครับผลงานการเขียนของเนี่ยอู้เช็งและงานแปลของคุณจำลองพินาคะนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าปวยอั้งกึงได้ตามมาพบกับเอ๊กลั้งจูนะครับแล้วก็ตกลงว่าจะไม่ต้องบังคับให้ไปอยู่บนเทียนสัวกันแล้วปวยอั้งกึงจะลงมาอยู่ที่ทะเลทรายหรือทุ่งหญ้าแห่งนี้แทนเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับเอ๊กลั้งจูเมื่อได้กินดอกไม้ทั้งสองสีเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าดอกไม้นั้นมีกลิ่นหอมหวานต้องการที่จะกินอีกปวยอั้งกึงก็ตอบว่าถ้าอยากจะกินอีกก็ต้องรอถึง60 ปีลีเซียซิมเห็นเตียวฮัวเจียวป้อนดอกไม้ให้กับเอ๊กลั้งจูจึงเอ่ยบทกลความรักขึ้นบทหนึ่งบูเคงเอียวหัวเราะเอ่ยว่าลีเซียซิมนั้นอิจฉาคนมีความรักลีเซียซิมก็หน้าแดงมองมาที่บูเคงเอียวเอ่ยว่าถ้าท่านมาอยู่ข้างกายของข้าข้าก็คงไม่ต้องไปอิจฉาผู้ใดอีกแล้วบูเคงเอียวได้ฟังก็หน้าแดงไปอีกคนเล้งบ้วยห่วงทักทายกับเล่าหกห่วงเล่าหกห่วงก็เอ่ยว่าไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้พบกับเล็กบ้วยห่วงอีกแล้วเล็กบ้วยห่วงหัวเราะเอ่ยว่าข้ารับปากท่านแล้วว่าข้าจะพาท่านขึ้นเทียนซัวไปชมหิมะยังไงพวกเราจะต้องได้พบกันอีกแน่เมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันแล้วปูแชจูจึงได้ไถ่ถามเรื่องราวจากบูเคงเอียวบูเคงเอียวก็ตอบว่าตนนั้นได้รับคำสั่งจากบิดาให้มารอรับปูแชจูท่านใดนั้นมีม้าวิ่งห่อตะบึงมาทางนี้เห็นบูเส้งหวยบุตรคนเล็กของบูง่วนเองมารับตัวปูแชจูอีกคนแต่บูเข่งหวยรีบบอกว่าบูง่วนเองนั้นถูกทำร้ายบาดเจ็บและเล่าว่าเมื่อคืนขณะที่ตนนอนอยู่กับบิดาต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นบิดากำลังต่อสู้กับคนร้ายสองคนในความมืดมีคนหนึ่งที่เสียงแหลมเล็กคล้ายจะเป็นผู้หญิงแต่อีกคนหนึ่งเสียงเป็นชายชราตนก็ได้ซัดหมากลุกเข้าใส่พวกมันแต่ก็ทำร้ายพวกมันไม่ได้ได้ยินบิดาร้องออกมาก็มีคนออกมาช่วยทำให้คนร้ายทั้งสองนั้นหนีไปบิดาฉีกเสื้อออกเห็นว่าบนหน้าอกนั้นมีรอยผื่นสีดำรอยใหญ่อยู่จนวันนี้บิดาก็ยังลุกไม่ขึ้นแต่บิดาได้ยินรายงานจากพรรคฟ้าดินว่ามีคนต่อสู้กันอยู่ในทะเลทรายจึงส่งตนออกมาให้ดูเหตุการณ์ว่าเป็นพวกของปูแชจูหรือไม่เมื่อ3 ปีก่อนบูงวนเองกับหัวหน้าสาขาสองคนของพรรคฟ้าดินคือฮังจี้ปัวและเอี้ยเจกยุ้ยพากันมาตั้งรกรากอยู่ที่ซินเกียงกุยตงเม้งที่ฟังอยู่ ก็บอกกับเมาง้วนเนยว่าสงสัยคนที่เสียงเล็กนั้นคงจะเป็นคักป่วยหง ปูแชจูก็เห็นด้วย ถามบูเส้งหวยอีกว่าคนร้ายทั้งสองนั้นใช้พัดสีดำหรือไม่ บูเข่งหวยก็ตอบว่าใช่ แล้วปูแชจูก็รีบควบม้าให้ทุกคนรีบตามไป เล้งบ้วยฮวงถามว่าชายชราอีกคนนั้นเป็นใคร ปูแชจูก็ตอบว่าเสียงหุ้นเถงประมุขโจรพัดเหล็กทั้งหมดเร่งควบม้ามานับ100ลี้จนมาถึงหมู่บ้านตระกูลบูแห่งใหม่ในซินเกียง ปูแชจูรีบไปตรวจอาการบาดเจ็บของบูงวนเองและจัดยารักษาให้ทันที บูงวนเองเมื่อมีอาการดีขึ้นก็หยิบเกาทันขึ้นมาหนึ่งดอกเล่าให้ปูแชจูฟังว่าเมื่อคืนวานตนได้ต่อสู้กับคนร้ายสองคนตอนแรกก็พอจะรับมือได้แต่ภายหลังคนร้ายใช้เกาทันอาบยาพิษที่ซ่อนไว้ในพัดเหล็กยิงใส่ดีที่บูงวนเองนั้นมีกำลังภายในสูงจึงอดทนรอคอยจนปูแชจูมาถึงได้เมื่อบูงวนเองได้พักผ่อนแล้วปูแชจูจึงวางแผนล่อให้คนร้ายออกมาอีกครั้งจึงให้คนในตระกูลบูจัดงานศพปลอมให้กับบูงวนเองผ่านไป2คืนคนร้ายก็ยังไม่ปรากฏตัวจนมาถึงคืนที่3ศัตรูนั้นก็มาจริงๆเสียงหุ้นเถงที่เป็นประมุขพรรคพัดเหล็กเดินทางมาซินเกียงกับคักป่วยหงเพราะถูกเม่งบูอุ้ยกับเจียจินป่วยขับไล่จนต้องหนีมาเพราะเม่งเกียนบุตรชายของเม่งบูอุ้ยคุมขบวนขนส่งหญิงสาวไปวังนาลานระหว่างทางถูกคักป่วยหงปล้นชิงดีที่กุยตงเม้งและเมางวนเนยนั้นมาช่วยไว้ได้หลังจากเหตุการณ์ปล้นคุกที่ช่วยเอ็กลังจูทำให้สองพ่อลูกนั้นต้องเดินทางไปสมทบกับเจียจินป่วยที่กังหนำเมื่อพบกับเจียจินป่วยทั้งสองจึงกวาดล้างพรรคพัดเหล็กคืนที่3นี้เล้งบ้วยฮวงยังคงรับหน้าที่ลาดตระเวนอยู่ภายนอกหมู่บ้านตามลำพังพบกับหลวงจีนลามะ3ลูกเข้ามาถามถึงกระบี่ที่เล้งบ้วยฮวงนั้นใช้อยู่เล้งบ้วยฮวงก็ตอบไปว่านี่เป็นกระบี่ของเอี้ยวหุนชงหลวงจีนลามะกลับกล่าวหาว่าเอี้ยวหุนชงนั้นเป็นโจรขโมยกระบี่ของพวกมันไปเล้งบ้วยฮวงคิดว่าเหตุการณ์ชิงกระบี่ของสำนักเทียนเม้งนั้นผ่านมา20 ปีแล้วตอนนั้นลามะพวกนี้อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่แต่ตอนนี้น่าจะกลับตัวกันได้แล้วจึงไม่อยากหุนหันแสดงอาการออกไปจึงบอกไปว่าตนนั้นเป็นศิษย์ผู้น้องของเอี้ยวหุนชงลามะกลับบอกว่าเป็นไปไม่ได้ศิษย์ผู้น้องของเอี้ยวหุนชงนั้นก็คือชอเจียวน้ำไม่เคยได้ยินว่าเอี้ยวหุนชงนั้นมีศิษย์น้องอีกถ้าเล้งบ้วยฮวงเป็นศิษย์ของเอี้ยวหุนชงก็ควรจะฟังคำสั่งของชอเจียวน้ำเพราะพวกตนนั้นเดินทางมากับชอเจียวน้ำที่ยกทัพมาทิเบตและมองโกลเพื่อที่จะรวบรวมแผ่นดินและชอเจียวน้ำสัญญาว่าจะตามหากระบี่ของสำนักเทียนเม้งเอามาคืนถ้าหาไม่ได้ชอเจียวน้ำจะมอบกระบี่มังกรขนองของตนให้แทนพอเล้งบ้วยฮวงฟังจบก็ไม่ยอมคืนกระบี่ออกไป ลามะที่กล่าววาจานี้ก็คือหลวงจีนเทียนเม้งเสียนซือสั่งให้ศิษย์สองคนเข้ามาชิงกระบี่แค่ลามะทั้งสองกระโจนเงื้อหมัดเข้ามาก็ต้องถูกเล้งบ้วยห่วงซัดกระเด็นออกไปทั้งคู่ทันทีหลวงจีนเทียนเม้งสะบัดผ้าคลุมใส่เล้งบ้วยห่วงเล้งบ้วยห่วงเกือบเสียทีจึงรู้ว่าหลวงจีนผู้นี้มีฝีมือสูงส่งยิ่งนักหลวงจีนเทียนเม้งเซียงซือนั้นเป็นศิษย์ผู้น้องของหลวงจีนเทียนเล้งเมื่อ 20 ปีก่อนเคยพ่ายแพ้แก่เอี้ยวหุนชงดังนั้น 20 ปีต่อมาจึงซุ่มฝึกฝีมือสูงขึ้นทำให้สู้สูสีกับเล้งบ้วยห่วงดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะพ่ายแพ้ภายในหมู่บ้านตระกูลบูบูเคงเอียวกับเอกลังจูนั้นก็พักอยู่ในห้องเดียวกันบูเคงเอียวคอยเฝ้าระวังมาถึง3คืนจึงเกิดอ่อนเพลียขอตัวพักผ่อนก่อนเอกลังจูก็เห็นว่าตนนั้นยังไหวจึงอาสาอยู่ยามเองผ่านไปสักครู่เอกลังจูได้กลิ่นหอมแทบจะเกือบสลบไปทำให้ตื่นตัวรู้ว่ามีคนมอมยาจึงตั้งสติมีคนสองคนกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างก็คือคักป่วยหงและเสียงหุ้นเท้งเอกลังจูต่อสู้กับคักป่วยหงเกิดเสียงดังทำให้บูเคงเอียวที่เพิ่งหลับนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมารับมือกับเสียงหุ้นเท้งสตรีทั้งสองถูกฤทธิ์ยาสลบแล้วยังคงต่อสู้ได้ขนาดนี้ทำเอาคักป่วยหงกับเสียงหุ้นเท้งรอบตนกอยู่ไม่น้อยแต่ขณะที่สตรีทั้งสองนั้นจะถูกจับตัวเบื้องนอกหน้าต่างเจียตัวเนี้ยหัวเลาะขึ้นมาอย่างเหี้ยมเกรียมแล้วคักป่วยหงก็ล้มลงกับผืนเสียงหุ้นเท้งจึงละจากการจับตัวสตรีทั้งสองกระโดดออกไปต่อสู้กับเจี๊ยตัวเนี้ยแค่เพียง4กระบวนท่าเสียหุ้นเท้งก็รู้ตัวว่าไม่ใช่คู่มือของนางจึงกระโดดหนีถูกปูแชจูมาดักหน้าไว้เสียงหุ้นเท้งกระโดดหลบหนีไปอีกทางหนึ่งแต่กลับต้องเผชิญหน้ากับปวยอั้งกึ่งเสียงหุ้นเท้งจวนตัวจึงกดปุ่มยิงเกาทันออกจากพัดเหล็กแต่ปวยอั้งกึ่งใช้กระบี่สั้นฟันเกาทันตกพื้นไปได้เสียงหุ้นเท้งเมื่อยิงเกาทันออกก็กระโจนออกทางประตูถูกเจี๊ยเทียนเซ้งใช้สองเท้าสลับเตะจนเสียงหุ้นเท้งต้องถอยกลับเข้ามาเสียงหุ้นเท้งมองไปรอบตัวทั้งสี่ทิศถูกเจียเทียนเซ้งเจียตัวเนี้ยปวยอ้างกึงและปูแชจูล้อมอยู่ก็ร้องด่าออกไปว่าใช้คนมากลุมคนคนเดียวในขณะนั้นกลับมีเสียงดังขึ้นที่ข้างหูของเสียงหุ้นเท้งเอ่ยว่าถ้าสามกระบวนท่าเจ้ารอดไปได้ข้าจะปล่อยเจ้าไปเสียงหุ้นเท้งสะบัดหน้าตามเสียงก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ข้างตนมองไปเบื้องหน้าเห็นชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ก็คือซินเล้งจื้อเสียงหุ้นเท้งนั้นเคยได้ยินชื่อเสียงของซินเล้งจื้ออยู่บ้างจึงคิดว่าแม้ซินเล้งจื้อจะมีฝีมือสูงส่งแต่แค่เพียง3กระบวนท่าตนนั้นน่าจะพอรับมือได้ไหวอยู่จึงเอ่ยทวงคำมั่นซินเล้งจื้อกลับตอบว่าแค่กระบวนท่าเดียวข้าก็จะทำให้เจ้าล้มกลิ้งแล้วข้อศอกของซินเล้งจื้อก็กระแทกใส่ทรวงอกของเสียงหุ้นเท้งพ พร้อมๆกับขาของซินเล้งจื้อก็เตะใส่หัวเข่ากระบวนท่าประหลาดที่จู่โจมออกทั้งสองจุดพร้อมกันนอกจากกลิ้งตัวหลบแล้วไม่มีทางเลี่ยงอื่นจริงๆเสียงหุ้นเทงจึงได้แต่กลิ้งตัวลงพื้นตามคำทำนายของซินเล้งจื้อเสียงของซินเล้งจื้อดังที่ข้างหูของเสียงหุ้นเทงเอ่ยว่ากระบวนที่สองจะให้เจ้าวุ่นวายพันละวันซินเล้งจื้อมือซ้ายกำหมัดมือขวายื่นนิ้วออกมาเท้าซ้ายยกขึ้นทำท่าไก่ขาเดียวเสียงหุ้นเท้งเห็นแล้วก็คิดว่าถ้าตนขยับอาจจะถูกทำร้ายได้จึงยืนคุมเชิงอยู่ไม่ยอมขยับไปไหนแต่ซินเล้งจื้อกับโยกตัวมาเบื้องหน้าเหมือนจะล้มลงเสียงหุ้นเท้งคิดว่าซินเล้งจื้อจะบุกเข้ามาจึงฟาดฝ่ามือออกรอบทิศยกเท้าเตะในอากาศพันละวันแต่ซินเล้งจื้อกลับยืนอยู่ที่เดิมแล้วเอ่ยว่ากระบวนที่3จะทำให้เจ้ากระเด็นออกไปนอกประตูจบคำซินเล้งจื้อฟาดสองฝ่ามือใส่เสียงหุ้นเท้งทันทีเสียงหุ้นเท้งยกพัดเหล็กเดินกำลังภายในรับฝ่ามือของซินเล้งจื้อและยิงเกาทันพิษใส่ร่างของซินเล้งจื้อทันทีซินเล้งจื้อกระโดดขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคาเสียงหุ้นเท้งฉวยโอกาสวิ่งหนีออกนอกประตูไปปูแชจูกับปวยอั้งกึงจึงพากันกระโดดตามไปด้านนอกเล้งบ้วยห่วงต่อสู้อย่างดุเดือดกับหลวงจีนเทียนเม้งเล้งบ้วยห่วงกระชากเสื้อคลุมของหลวงจีนขาดออกมาและม้วนผ้าคลุมนั้นเป็นกระบองท่อนหนึ่งแต่ใช้ออกไม่ต่างกับกระบี่วิเศษเมื่ออยู่ในมือของเล้งบ้วยห่วงเล้งบ้วยห่วงฟาดกระบองผ้าใส่ผ้าคลุมที่เหลือของหลวงจีนเทียนเม้งขาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วฟาดฝ่ามือตามไปหลวงจีนเทียนเม้งร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแล้วหันล่างวิ่งหนีไปเล้งบ้วยห่วงจะติดตามไปพลันรู้สึกว่ามีคนมาจากด้านหลังจึงตวัดฝ่ามือกลับหลังกลับไปถูกเสียงหุ้นเท้งที่เพ่นออกมาจากหมู่บ้านตระกูลบูปูแชจูติดตามมาจึงสกัดจุดของเสียงหุ้นเท้งล้มลงหลวงจีนเทียนเม้งนั้นพาเหล่าลูกศิษย์หลบหนีไปแล้วเล้งบ้วยฮวงขออภัยปูแชจูที่มัวแต่ต่อสู้กับหลวงจีนเทียนเม้งทำให้ศัตรูนั้นเล็ดลอดเข้าไปในบ้านได้ปูแชจูก็เอ่ยว่าไม่เป็นไรคนร้ายนั้นถูกจับไว้แล้วทั้งสองคนปูแชจูคุมตัวเสียงหุ้นเท้งกลับมาในห้องโถงเจียตัวเนี้ยกำลังไต่สวนคักปวยหงอยู่ปูแชจูคิดจะทรมานเสียงหุ้นเท้งถามถึงสาเหตุที่พวกมันมาที่บ้านตระกูลบูเสียงหุ้นเท้งนั้นหันไปทางคักปวยหงร้องว่าเป็นคักปวยหงนั่นแหละที่ทำร้ายตนแล้วมันก็กัดลิ้นฆ่าตัวตายไปปูแชจูรีบตบไปที่ขากรรไกรของคักปวยหงจนฟันของมันหลุดหมดปากกันคักปวยหงกัดลิ้นฆ่าตัวตายไปอีกคนหนึ่งคักปวยหงจึงสารภาพว่าตนนั้นถูกเจี๊ยจิ้นป่วยขับไล่มาถึงที่นี่และได้พบกับหลวงจีนเทียนเม้งพวกตนรับคำสั่งจากหลวงจีนเทียนเม้งให้มาที่นี่ปูแชจูก็ถามว่าแล้วจะมากันทำไมคักปวยหงนั้นเหลือบตามองไปทางบูเข่งเอียวบูเข่งเอียวหน้าแดงก่ำบันดาลโทสะขึ้นกระโดดเข้ามาฟาดศีรษะของคักปวยหงแตกละเอียดไปเล้งบ้วยฮวงหัวเราะเอ่ยว่าบูเข่งเอียวนั้นใจร้อนเกินไป ทำให้มันตายอย่างสบายเกินไปแล้วพอค้นตัวคักปวยหงก็พบจดหมายของหลวงจีนเทียนเม้งว่าเมื่อคักปวยหงทำการสำเร็จแล้วก็ให้เอาหนังสือฉบับนี้ไปพบกับชอเจียวน้ำความจริงแล้วชอเจียวน้ำสืบทราบมาว่าบูงวนเองนั้นมาตั้งรกรากใหม่อยู่ที่ซินเกียงแต่บูงวนเองนั้นไม่ใช่เป้าหมายสำคัญจึงส่งหลวงจีนเทียนเม้งมาจัดการแทนหลวงจีนเทียนเม้งนั้นสมคบกับเสียงหุ่นเท้งจึงให้คักปวยหงกับเสียงหุ่นเท้งนั้นมาสืบดูลาดเลาก่อนแต่คักปวยหงนั้นเมื่อคืนเข้ามาในคืนแรกพบเห็นบูเข่งเอียวคิดโอกาสจะล่วงเกินนางแต่คืนต่อมากลับพบว่าบูเข่งเอียวไม่อยู่อยู่แต่บูงวนเองจึงทำให้ต่อสู้กันและหลบหนีไปได้พอกลับมาสมทบกับหลวงจีนเทียนเม้งจึงคิดจะกลับมาในคืนนี้ไม่คิดว่าจะเจอกับเหล่าชาวยุทธมากมายเล้งบ้วยห่วงวิเคราะห์ว่าชอเจียวน้ำนั้นเชิญคนมาจากทุกทิศทุกทางแบบนี้แสดงว่าทหารต้าชิงนั้นคิดการใหญ่ในการลุกลานพื้นที่แถบนี้ปวยอ้างกึ่งอาสาว่าจะส่งคนไปแจ้งข่าวกับหัวหน้าเผ่าต่างๆให้คอยรับคำสั่งของหลี่เซียซิมหลี่เซียซิมแม้ยินดีก็ถ่อมตัวขออาสารับใช้การต่อต้านครั้งนี้เล้งบ้วยห่วงเห็นว่าดึกแล้วให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาหารือกันต่อจินเล้งจื้อนั้นไม่ชอบทำงานเป็นกลุ่มและคิดว่าไม่เกี่ยวกับตนจึงขอตัวจะจากไปแต่เล้งบ้วยฮวงกลับลังไว้บอกว่าพรุ่งนี้ตนมีเรื่องที่จะพูดกับซินเล้งจื้อขอให้ซินเล้งจื้อนั้นอยู่ก่อนวันรุ่งขึ้นเอ็กลังจูนั้นตื่นแต่เช้ามืดออกมาเดินเล่นพบกับเตียหัวเจียวเตียหัวเจียวก็ร้องว่าผมของเอ็กลังจูนั้นเป็นสีดำหมดแล้วเอ็กลังจูสวยมากเลยแต่เอ็กลังจูกลับเอ่ยว่านางนั้นไม่สนใจในเรื่องความงามอีกแล้วต่อไปนี้นางจะอยู่ร่วมกับปวยอั้งกึ่งเพื่อทำการต่อต้านแมนจูคงไม่มีเวลาสำหรับความรักอีกแล้วเตียหัวเจียวได้ยินดังนั้นก็นิ่งเงียบไปพักใหญ่แล้วก็เอื้อมมือมากุมมือของเอ็กลังจูเอ่ยว่าตนก็คิดเช่นกันว่าบิดาของตนนั้นต้องมาตายเพราะทหารแมนจูตนต้องการจะล้างแค้นเช่นกันดังนั้นตอนนี้ตนก็ไม่ควรจะคิดถึงสิ่งใดอีกแล้วขอแค่ให้ตนนั้นได้อยู่ร่วมกับนางตลอดไปและจะไม่ขัดขวางงานของพวกนางเลยเอ็กลังจูเห็นพวกเล้งบ้วยฮวงกำลังมาจึงสะบัดมือออกเอ่ยว่าท่านอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้จะดีกว่าเล้งบ้วยฮวงเดินมากับซินเล้งจื้อแล้วยื่นกระบี่ของสำนักเทียนเล้งให้ซินเล้งจื้อดูซินเล้งจื้อรับกระบี่มาดูก็รู้ว่าเป็นกระบี่วิเศษของสำนักเทียนเม้งเล้งบ้วยฮวงจึงมอบกระบี่นี้ให้กับซินเล้งจื้อซินเล้งจื้อยอมรับไว้โดยดีแต่ยังไงตนก็ยังจะขอประลองกับเล้งบ้วยฮวงอีกสักครั้งเล้งบ้วยฮวงก็บอกว่างั้นก็ประลองกันพอประมาณก็แล้วกันเล้งบ้วยฮวงใช้กระบี่ธรรมดาต่อสู้กับซินเล้งจื้อที่ใช้กระบี่วิเศษท่ามกลางการชมของกุยตงเม้งปูแช จูเตียวหัวเจียวเอกลังจูและบูเข่งเอียวเล้งบ้วยฮวงนั้นใช้เพลงกระบี่เทียนสัวรับมือกับกระบี่ท่วงท่าประหลาดของซินเล้งจื้ออย่างดุเดือดผ่านมาถึง300กระบวนท่าซินเล้งจื้อจึงขอยอมแพ้เจียเทียนเซ้งเอ่ยว่าเป็นลูกผู้ชายชาตินักรบจะทำสิ่งใดก็ต้องแยกแยะบุญคุณความแค้นถ้ารับบุญคุณแล้วไม่ทดแทนมีความแค้นแล้วไม่ชำระก็หาจะเรียกว่ามีคุณธรรมไม่ซินเล้งจื้อฟังแล้วก็สำนึกยอมรับเจียเทียนเซ้งว่าเป็นศิษย์พี่สั่งสอนได้ถูกต้องแล้วต่อไปนี้ตนจะติดตามเล้งบ้วยห่วงช่วยเหลือทำสงครามจนกว่าเมื่อทำการสำเร็จลุล่วงแล้วตนจะค่อยย้อนกลับไปเทียนสัวสายของบูเคงเอียวที่ชายแดนก็เข้ามารายงานว่าทัพหลวงของต้าชิงนั้นได้เคลื่อนทัพมาถึงชายแดนของแคว้นซินเกียงแล้วปูแชจูคำนวณเวลาว่าทัพหลวงคงจะมาถึงภายใน 10-15 วันปวยอั้งกึงบอกว่านางสามารถแจ้งข่าวกับหัวหน้าเผ่าให้ร่วมชุมนุมได้ภายใน 10 วันแต่บูงวนเองนั้นเกรงว่าเมนลูจะเกลี้ยกล่อมชนเผ่าอื่นให้สวามิภักดิ์แมนจูได้อีกเล้งบวยหวงนั้นมีความสนิทสนมกับเผ่าฮาซาเคอจึงอาสาจะไปปราบเมนลูเองบูงวนเองกลัวว่าเล้งบวยหวงไปคนเดียวจะเป็นอันตรายซีเล้งจื้อนั้นเป็นคนเผ่าฮาซาเคออยู่แล้วคิดจะเดินทางไปกับเล้งบ้วยหวงเองในคืนนั้นเล้งบ้วยหวงกับเล่าฮกหวงได้ออกมาเดินเล่นเล่าฮกหวงก็เอ่ยว่าเพิ่งได้พบกันแท้ๆเล้งบ้วยหวงก็ต้องแยกจากไปอีกแล้วเล้งบ้วยหวงหัวเราะเอ่ยว่าเดี๋ยวตนก็กลับมาเล่าฮกฮวงก็ตัดพ้ออีกว่าเล้งบ้วยห่วงไม่รู้ว่าจะยอมพูดความจริงกับนางเรื่องเพื่อนวัยเยาว์ของนางนั้นเมื่อไหร่เล้งบ้วยห่วงเอ่ยว่าตนรับปากว่าก่อนที่ตนจะตายตนจะบอกความจริงออกไปแน่ครับเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าทัพหลวงทัพใหญ่ของคังซีฮ่องเต้ได้เคลื่อนทัพมาถึงแคว้นซินเกียงแล้วสงครามครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรเล้งบ้วยฮวงจะได้สารภาพความจริงหรือไม่มาติดตามเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ